ดีไม่อ้องบ้องพระโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียเด้อวันนี้เราจะไปไหนกันไอ้
บองไตรบองไตร
บองไตร
<laughs>
ไปตึกแหกันนะครับวันนี้นี่โอ้
พี่เป็นคนที่ไหนนี่
คนสุรินทร์
เพื่อนสุรินทร์ไม่ใช่คนกำเมนเนาะ
ไม่ใช่คนเขมรคนสุรินทร์
คนสุรินทร์นะไอ้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตึกแหกันโอ้ แหเจ้าขึ้นไงนี่ ตึกเอาปลาสลามเหรอขึ้นไงเถอะ ปลา
โอ้ภาษาลามเลยเหรอ
อย่าให้ได้ปลาสลามมาเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้โหกี่ศอกครับอันนี้ ปาด เนี่ยแผนกแผนกป้อนเหยื่อแล้วก็มีแล้วเนาะครับ
ไหนโยนตรงไหนเมื่อกี้
โอ้ <coughs> ไปไป เราต้องเอาลำก่อนไหม
ไหนโยนตรงไหนเมื่อกี้
ฮะ
ฮะ โยนตรงไหนเมื่อกี้
ฮะ
เดินไปอีก
ไปอีกบ่ครับ <coughs> ไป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 พี่น้องไป โอ้มันมีทาอยู่นี่
เออนั่นแหละ
จะมาแล้ววะเนี่ย
มาแล้วบ่นี่
เออลองเสียงหลวง
เสียงดัวเด้อเนี่ย
อย่าปล่อยให้แหนไปหมดดิ
ไหน
เชือกอยู่
มีเสียกี่เนาะ โอ้ ขย้อนแปลแค่ปลังกระเดาใด บองร้อยมาลัย ไปคลองขอพี่ว่ามันจะได้กี่ตัวครับเนี่ย
น่าจะได้หลายตัวอยู่
ตึกตักตึกตักไหมครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบ
ได้อยู่ประมาณสิบยี่สิบตัว
โอ้
<laughs>
มันไม่มีอ่าสลามไม้เนาะข้างล่างเนาะ
น่าจะไม่มีหรอก
น่าจะไม่มีเนาะ โอ้
มันแตกบอดี้เมื่อกี้นี่
มันแตกบอดีบ่มันมันไม่นานเนี่ยมันต้องนานๆถึงแตกดี ไอ้ย
อืม
เออ นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย มาตึกแหครับอ้าย ครับ อ้ายชายผมนี่แหละทีมงาน สวนเกษตรนอกเวลา เฮ้ยตึงๆไหมครับ ตึงๆไหมไม่รู้ว่าโบบี เอาดึงขึ้นมาสิ โบบีหรือเปล่าเนาะ โบบีหรือเปล่าเนาะ ตึงตึงตังตังอยู่ว่าโอ้ยโอ้ยคือทิ้ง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 
โน
คือส่วนอยู่ป่ะครับทิ้งไหม ดึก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 
โอ้ยใช่
ดึกดึกดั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 กดึกดึก เฮ้ย มันติดอีหยังพี่น้องมันติดอีหยัง อู้สงสัยจะเป็นปลาว่าง
ใส่ปลาว่างบ่
สงสัยปลาว่างได้นี่ปลาว่างบ่น้อนี่เบิ่งเพิ่นโอ้ยดึงขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้
ไหน
ได้เป็นปลาอะไรครับได้เป็นปลานิลหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวไปย่างรอครับย่างรอได้หนึ่งตัวครับรอบนี้ได้หนึ่งตัวเอาไปครับลูกพี่ผมได้แล้วหนึ่งตัวพี่โจ้บอกว่าให้เอาลำมาหว่าน
ตัวเดียว
<coughs> ได้ตัวเดียวครับหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้สองตัวบ่
โอ้สองตัววะ
สองโตสองโต
สองตัวนี่น้อยอ่าโอเคครับสองตัวสองตัว
พอได้ย่างเด้อพอได้ปน
พ่อได้ปนสะกอนพ่อได้ปนสะกอนพี่น้องนี่โอ้นี่เป็นปลานิลโอ้ไตรนิลไตรนิลพี่น้องเอ้ยไตรนิลไตรนิลนี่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 อันนี้กระจ้องคือกันนี่อันนี้กระจ้องคือกันนี่ไตรนิล
ไม่ตัวปลาตัวหน่อย
ตัวน้อยไอ้โจ้บอกว่าต้องเอาห้ำไปวานพะนะ
ตัวน้อยโอ้นี่มีแต่ปลาน้อย
ปลาหน่อย
ปลาใหญ่มันอยู่กลางหมดแล้วนี่
บ่มันโยนห้ามไป
นนห้ำนนห้ำ
โยนหลายๆ
โอ้โหนี่นี่นี่
มาทอดได้อยู่
พอได้อยู่นี่ย่างเลยนี่ย่างเลย
ทอดทอดทอด
ทอดบ่โอ้สุดยอดครับ
ทอดเก็บทอดเลย
ว้าพี่น้องเอ้ยได้แล้วนี่สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยบาทแรกบาทแรก
อยู่งานคือเก่าเด้อพี่น้อง
หมานอยู่บ่หมานอยู่บ่ภาษาเขมรเฮาหมานแปลว่าหยังครับ
สวะสวะ
สวะสวะโอ้สวะคือกัน
สวัสดีนี่คืออะไรวะ
หมาน
สวัสดีนี่กินกินไม่ใช่เหรอ
นี่พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีเราเล่นไฮโลสวัสดีสวัสดีสวัสดีที่หมดที่หมดนี่
ไอ้ข่อยกำลังปวดอยู่ ปวดลง
อ๋อ
โอ้ได้สองตัวนะบาทนี่สุดยอดสุดยอด
บรถวะ บรถบรถ
บ่หลุดบ่ครับบุ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ยไตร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 พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่โอเคเดี๋ยวสิทอดนะครับนี่โอเคเราไปตามติดตามดู อี พี หน้าครับ อี พี นี้เราได้สองตัวได้สองตัวเนี่ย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 ผู้ไปวานเนี่ยผู้วานเนี่ย <laughs> ผู้วานรอดิ handsome handsome โสดป่ะครับโอ้ยโสดนำนะพี่น้องเนาะ
นี่มีแต่คนโสดได้แถวนี้
โอ้
มีแต่
ยเนาะ
มีแต่พ่อมั่งเจอพ่อพ่อพ่อห้าง
มีแต่พ่อมั่งพ่อห้าง
พ่อห้างเขมรพูดไทยยอมพลาด
ได้สองตัวพี่น้องได้สองตัวแล้ว
พ่อห้างพ่อมั่ง
ติดตาม อี พี ต่อไปครับว่าจะได้ยักตัว อี พี นี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเอาคุณเจริญเด้อสวัสดีครับ